เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรื่อง อุฏฐานสูตร ว่าด้วยการลุกขึ้นนั่งสมาธิ พระผู้มีพระภาคตรัสเตือนภิกษุทั้งหลายดังนี้ เธอทั้งหลายจงลุกขึ้นเถิด จงนั่งเถิด ความหลับจะมีประโยชน์อะไรแก่เธอทั้งหลาย ผู้เร่าร้อนด้วยโรคคือกิเลสมีประการต่างๆ ถูกลูกศรคือราคะเป็นต้น ทิ่มแทงจนย่อยยับอยู่ เธอทั้งหลายจงลุกขึ้นเถิด จงนั่งเถิด จงบากบั่น ขยันศึกษาปฏิบัติ เพื่อบรรลุสันติธรรมกันเถิด อย่าให้มัจจุราชรู้ว่า เธอทั้งหลายมัวแต่ประมาทลุ่มหลง และบังคับให้หลงไหลอยู่ในอำนาจเลย เธอทั้งหลายจงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกา ซึ่งเป็นเหตุให้เทวดาและมนุษย์ ผู้ยังมีความต้องการยึดติดอยู่ ขณะอย่าได้ล่วงเลยเธอทั้งหลายไปเสีย เพราะเหล่าชนที่ปล่อยให้ขณะล่วงเลยไป ย่อมแออัดกันในนรก เศร้าโศกอยู่ ความประมาทเป็นดุจธุลี ความประมาทที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็จัดเป็นดุจธุลี กุลบุตร ผู้เป็นบัณฑิตควรถอนลูกศรคือกิเลสของตน ด้วยความไม่ประมาท และด้วยวิชชา ข้อความจากเชิงอรรถ จงลุกขึ้นหมายถึงลุกจากอาสนะ จงเพียรพยายามอย่าเกียจคร้าน จงนั่ง หมายถึง นั่งคู้บัลลังก์เพื่อปฏิบัติกรรมฐาน สันติธรรมมีสามประการคือ หนึ่ง อจันตสันติ คือความสงบอย่างสิ้นเชิง สอง ตทังคสันติ คือความสงบด้วยองค์นั้นๆ สาม สัมมุติสันติ ความสงบโดยสมมุติ แต่ในที่นี้หมายถึงอจันตสันติ กล่าวคือนิพพาน ขณะอย่าได้ล่วงเลย เธอทั้งหลายไปเสีย ในที่นี้หมายถึง อย่าปล่อยให้โอกาสหรือเวลาแห่งการบำเพ็ญสมณธรรมผ่านไป พระสัทธรรมจากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเจ็ด ฉบับมหาจุฬา ขุททกนิกาย สุตตนิบาต เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์